สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมชันแบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์ของกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะโดยเราจะมีการแชร์แผนหรือไอเดียในการวางแผนการเทรดสำหรับตัวทองคำตัว BTC เนาะให้ในกลุ่มของคนเปิดพอร์ตเนาะส่วนกลุ่มของกลุ่มนักเรียนเนาะเราจะมีกลุ่มนักเรียนตอนนี้คือรุ่น 12 เนี่ยผมปิดไปแล้วเรียบร้อยในกลุ่มนักเรียนเราจะมีไลฟ์ให้ก็คือในไลฟ์ของตัวช่วงเย็นเนาะจะมีไลฟ์ตัวทองคำแผนในช่วงเย็นแล้วก็ตัว TFEX แล้วหุ้นวันละ 5 ตัวเนาะแต่สำหรับคนที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาในกลุ่มของคนเปิดพอร์ตได้โดยเราจะมีแผนของตัวทองคำให้ทั้งรอบกลางวันแล้วก็รอบเย็นเนาะโดยรอบเย็นก็คือมาจากแผนที่เราไลฟ์กับกลุ่มนักเรียนเนาะผมจะส่งเป็นคลิปวิดีโอเข้ามาให้ในไลน์ของกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะส่วนแผน BTC อาจารย์พีทที่จะอัปเดตให้ในแต่ละวันให้แล้วเนาะก็ทั้งหมดจะเป็น เหมือนเป็น คลิปเป็นแผนในการวางแผนการเทรดอธิบายแผนในการวางแผนการเทรดประจำวันให้เนาะไม่แล้วก็ในกลุ่มไลน์ก็จะมีการ พูดคุยกันแล้วก็มีการส่งสัญญาณให้สังเกตเนาะว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยเราจะเล่นฝั่งไหนแล้วก็ฝั่งไหนในเล่นฝั่งไหนที่ได้เปรียบในช่วงนั้นๆเนาะก็ใครสนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มได้ก็สามารถที่จะกดคลิกลิงก์เข้ามาเนาะจากลิงก์เข้ามาเนี่ยจะมี ตรงนี้เนาะจะมีลิงก์ตรงนี้ให้ลิงก์ตรงนี้ให้กดคลิกลิงก์ตรงนี้เข้ามาได้เลยแล้วก็ใส่รหัสพันธมิตรตามนี้เลยเนาะใครที่ได้เลขส่วนใครที่ได้เลขพอร์ตมาแล้วเนาะก็ รบกวนทักไลน์ผมหน่อยเนาะก็คือ B ทักไลน์ผมเข้ามาเนาะ BAEWANGBANK แล้วก็ทักไลน์เข้ามาแล้วก็แจ้งเลขที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะว่าเปิดพอร์ตเข้ามาแล้วผมจะให้แอดมินเนี่ยเป็นคนตรวจสอบเนาะแล้วก็ดูเงื่อนไข ทำตามเงื่อนไขอะไรครบก็สามารถที่เข้ามาในไลน์กลุ่มได้ส่วน เงื่อนไขเนาะก็เดือนหนึ่งก็อย่างน้อยก็มีออเดอร์อย่างน้อย1ออเดอร์ก็โอเคแล้วเพื่อที่จะเข้ามาในกลุ่ม สังคม การเทรดของเราเนาะ ก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านฮะขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนั้นมาดูแผนทองคำรอบกลางวันวันนี้เนาะวันนี้วันอังคารที่ 7 ตุลาคมตอนนี้เวลา 11:11 น.เนาะเดี๋ยวมาวางไอเดียสำหรับทองคำกันหน่อย แผนทองคำเมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างก็คืออาจจากแผนรอบเช้าเนาะ รอบเช้าคือตรงนี้เนาะที่เรามองว่าเนี่ยมันจะมองว่าเปิดมาข้างล่างเนี่ยมันจะขึ้นต่อไปหา target โซนบนตอนแรกเนาะตอน 7 โมงเช้า 8 โมงเช้าตรงนี้เนาะก็ขึ้นมาถึง target โซนบนเสร็จแล้วก็เริ่มมีอาการย่อทีนึงคือเป้าหมายมันอยู่ที่ตรงนี้นะ3920 แล้วเล่นตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็ย่อพักตัวลงมาแล้วอัปเดตก็คือเป็นแผนชุดนี้เนาะมองว่าแถวๆโซนบนโซนนี้นี่โซนนี้เนี่ยมีโอกาสที่มันจะย่อพักฐานให้1เที่ยวแต่กลายเป็นว่าย่อแค่ไหนฮะนี่ย่อแค่นี้ย่อแค่นี้เองก็คือ ชน 3920 ใช่ไหมหาจังหวะย่อ buy เพื่อขึ้นต่อไปหา target ถัดไป ซึ่ง เป็นกลยุทธ์ก็คือจะเป็นการย่อ buy ที่แนวรับเนาะแถวๆโซนข้างล่างก็ราคาก็ขึ้นขึ้นขึ้นไปไต่ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเลย มันมีข้อสังเกตอยู่ช่วงตอนเย็นเนาะก็คือช่วงนี้ที่ระวังไอเดียไว้ว่าเฮ้ยถ้าราคาลงมาแถวๆโซนล่างโซนนี้ ให้สังเกตแถวๆโซนนี้เนาะ3920 ซึ่งถ้า 3920 เนี่ยมันไม่ยอมหลุดนะ ถ้า 3920 มันไม่ยอมหลุดนะมันจะขึ้นต่อไปหา target ถัดไป หรือจริงๆก็คือเราดูสวิงเราดู oversold สุดท้ายอยู่ตรงไหน oversold สุดท้ายอยู่ตรงนี้นี่จิ้มมันจิ้มลงมาจิ้ม oversold ตรงนี้เนาะและสัญญาณก็คือลงมาจืดเนี่ยมันไม่ยอมหลุดเมื่อวานเนี่ยมันไม่ยอมหลุด 3922 และที่สำคัญคือสิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับสัญญาณ hidden bull จากตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันยกอันนี้มันยก low นะแต่ hit เนี่ยมันเกิดสัญญาณ hidden bull จากรอบ RSI แล้วก็ในรอบของ fund flow ซึ่งมองว่ายังไงถ้าไม่หลุด 3922โซนนี้มันจะขึ้นต่อไปหาเป้าหมายที่ 3950 จนถึง 3955 เนาะแล้วก็ขึ้นไปถึงจริงๆนะแล้วก็พุ่งแล้วก็เบรก 3960 ขึ้นไป แล้วก็มีการย่อแรงๆให้ 1 เที่ยว เปิดมาตอนเช้าสิ่งที่เห็นคืออะไรอีก ยังคงเป็นสัญญาณ hidden bull เมื่อเทียบกับ oversold เมื่อวานเนี่ยแถวๆโซนนี้เห็นไหม เนี่ย สัญญาณก็คือยังคงเป็น hidden bull เห็นไหมเนี่ย hidden bull เพราะฉะนั้นชุดนี้เนี่ย new high แน่ๆชุดนี้ new high แน่ๆเดี๋ยวมาดูกันต่อแล้วกันว่า target หรือเป้าหมายของสวิงชุดนี้เนี่ยมันสามารถจะไปได้ถึงเท่าไหร่เนาะอ่ะไปดูใน ข่าวของวันนี้ก่อนวันนี้มีข่าวอะไรกันบ้าง ข่าววันนี้ข่าวสำคัญวันนี้ฝั่งจีนก็ยังหยุดนะเกาหลียังหยุดฮ่องกงก็หยุดวันนี้ ช่วงเช้า morning session ก็ไม่มีอะไรผ่านไปแล้วเรียบร้อยเนาะก็ราคาก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนช่วงบ่าย บ่ายวันนี้ ช่วงบ่ายวันนี้ ดูดิ ข่าวไม่มีนะ ช่วงฝั่งยูโรโซนช่วงบ่ายไม่มี ช่วงค่ำวันนี้ก็ไม่มีนะ มีอะไรเนี่ย การส่งออก การส่งสินค้าออก การนำสินค้าเข้า ดุลการค้า ถ้าเป็นข่าว3ดาวฝั่งอเมริกาวันนี้ไม่มีนะ หลังเที่ยงคืนไปดูหลังเที่ยงคืนนี้ หลังเที่ยงคืน หลังเที่ยงคืน หลังเที่ยงคืนก็ไม่มีเท่ากับว่าวันนี้ไม่มีข่าวสำคัญเลยนะของฝั่งอเมริกา ไปดูข้อมูลในเชิงกราฟราคาหน้างานกันตอนนี้เลย ไปดูในภาพใหญ่ก่อนไปดูในภาพใหญ่โอ้โห TFEX ยัง วิ่งจ้วงจ้วงเอาอย่างเดียวเลยเนี่ยโอ้โหจ้วงจ้วงจ้วงอย่างเดียวเลย ไปหา target ถัดไปแล้วนะโอ้โห838 ติดอยู่ <laughs> ติดอยู่ประเด็นคือติดอยู่ ไปดูในภาพของ time frame week ก่อน time frame week เนี่ยโอ้โห volatile ของตลาดคือเล่นได้แบบเต็มเหนียวมาก เทียบกับ week ที่แล้ว คือแท่งเทียนเนี่ยไม่มีพอไม่มีแผ่วเลยเนาะไม่มีแผ่วเลยคือ week ที่แล้วเนี่ยจาก low ไป high เนี่ยเล่นไปประมาณสัก140เหรียญโดยประมาณ สัปดาห์นี้ผ่านมาเปิดมาตอนเช้าเมื่อวานก็คือยิง new high ต่อเนื่องถูกไหมเนี่ยจาก low ตรงนี้เนาะ ก็ขึ้นมาประมาณสัก 94 เหรียญจาก low วันนี้นะคือวันนี้มันเป็นแค่วันอังคารเองนะวิ่งมาแล้วเกือบเกือบ100เหรียญ นะวิ่งมาแล้วเกือบเกือบ100เหรียญ ไปดู week เนี่ยเป้าหมายหรือ target ถัดไปของ time frame week เนี่ย มัน รู้สึกว่ามันเล่นจบ คือมันไม่มีเป้าให้วัดแล้วเนาะต้องไปเป็นการวัดเป้าของ time frame ย่อยเนี่ยเห็นไหมคือเรามองว่าไอ้ตรงเนี้ยมันขึ้น ถ้าเรามองว่ามันขึ้นมาถึงเป้าโซนนี้ใช่ไหมหรือใกล้ถึงเป้าโซนนี้แล้วเกิดการย่อพักฐานไอ้ชุดนี้เนี่ยหลังจากเบรกขึ้นมาเนี่ยมันคือชุดขู่ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคือชุดขู่ของ time frame week ซึ่งต้องย่อยไปดูที่ time frame day เราจะเห็นว่าเฮ้ยหัวสวิงชุดนี้เนี่ย day นะไปดูที่ day เราจะเห็นว่าหัวสวิงชุดนี้เนี่ยมันคือการ oversold ของชุดนี้นะนี่ เนี่ย หัวสวิงชุดนี้เนี่ยที่มันยิงจาก high ลงมา low เนี่ยตรงแถวๆโซนนี้เนี่ยมันแล้วก็เบรกเอาขึ้นไปไอเนี้ยคือเป้าหมายของ time frame week นะณปัจจุบัน อ่ะเราก็วัดจากชุดนี้แหละขึ้นไปเนาะเราวัดจากชุดนี้เป็นนี่คือเป้าหมายของ time frame day นะเป้าหมายของ time frame week เราวัดจากหัวที่มันเบรกตรงนี้ขึ้นไปหาเป้าหมายถัดไป มันจะไป อยู่แถวๆสัก4114 เอาเป็นตัวเลข exactly ให้นะ ตัวเลข exactly High ตรงนี้คือ3499.92 3499.92 แล้วก็ low นี้ low นี้ low นี้คือ 3120.91 3120.91 อ่ะนี่ เป้าหมายถัดไปจะอยู่ที่ 4113 ไอ้นี่คือเป้า week นะ 4113 นี่ 4113 ไอ้เป้าคือเป็นเป้า day เป็นเป้า week ก็แหละแต่ว่าวัดเป้าจาก day ส่วนถัดมาก็คือชุดที่มันย่อยก low จากตรงนี้ แล้วก็ break out ขึ้นไปจากตรงนี้ มันจะมีเป้าโซน cluster กันอยู่แถวๆ 4110 โดยประมาณ ซึ่งตรงนี้แหละถึงมองว่ามัน cluster กันกับหัวสวิงชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้พอดีเลยที่ 4110 ซึ่งมองว่าตรงนี้แหละมันเป็นเป้าหมายในการเล่นของรอบนี้เนาะ ส่วนชุดถัดมาจากสวิงชุดนี้ เนี่ยเป้าหมายสุดซอยของชุดที่ใกล้ที่สุดก็คือตรงนี้แหละ 3993 ที่เป็นเป้าถัดไปของ day อันนี้นะนี่คือเป้า day ที่ใกล้ที่สุดนะที่มัน break out ตรงนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเราวัดเป้าจากตรงนี้ก่อน 3438.93 3438.93แล้วก็ low นี้ 3268.20 3268.20นี่ เป้าหมายจะอยู่ที่3991เนี่ย3991.41 399 3991.41นี่ อันนี้เป็นสุดซอยอ่ะผมใส่ข้อความไปหน่อย สุด ซอย day นะ day มันจะมี day ชุดหลังนะเราใส่ว่า day ชุดหลัง นี่ day ชุดหลัง ไอ้ข้างบนก็คือ week นะ ข้างบนคือ week เราเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วกันเนาะ เป้า week เป้า week นี่ โอเคอ่ะได้แล้วทีนี้อ่ะไปดูในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมง ในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยหัวขาขึ้นที่มันต้นรอบใกล้ๆเลยก็คือตรงนี้ นี่นะนี่ตรงนี้ หัวขาขึ้นต้นรอบอยู่ตรงนี้ เห็นไหมขึ้นมาถึงสุดซอยแล้วเว้ย <laughs> คือได้ไงขึ้นมาแบบเดือดจัดอ่ะเนี่ย 3707.47 3707เนี่ย07.47 low นี้ 3627.99 3627.99เนี่ยเป้ามันอยู่ที่ตรงนี้3964ซึ่งตอนนี้มันเบรกขึ้นมาแล้วนะ3964คือมันมองว่า overlap ได้แหละเนี่ย3964.67 3964.67อันนี้คือ สุดซอย สุดซอย สุด ซอย H4 สุดซอย H4 นะ นี่ได้แล้วโอ้โหทีเฟกยังเดือดเดือดสัตว์รัสเซีย แหน่วิ่งขึ้นมาถึง 838.2 นะซึ่งแนวต้านมันอยู่ที่8เนี่ยแนวต้านมันอยู่ที่ 160.8 ของ M30 ก็คือ 837.8 นะแน่งชนปึ๊กแล้วก็เริ่มย่อเริ่มมีอาการย่อให้เห็นไอ้เราก็ไปเอาตั้งแต่ 261.8 โบได5 นาทีชุดนี้ นี่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ย โดนอยู่นะตอนนี้ ทุน824 โอ้ตอนนี้คือ827ก็3จุดนะเดี๋ยว รอดูแล้วกันว่ามันจะย่อให้ไหม4 ชั่วโมงประมาณนี้นี่สุดซอยแล้วนะนี่คือเป้าสุดซอยของเขา ไปดู H1 จากต้นจากรอบตียกจากรอบ RSI oversold เลยแล้วกันไปดูในรอบ RSI oversold จากข้างล่างก่อน รอบ RSI oversold จากข้างล่างคือตรงนี้ท่อนนี้ ท่อนนี้นะท่อนนี้นะเห็นไหม ท่อนนี้นะแล้วจากสวิงชุดนี้เรามันเป็นเป้าขึ้นของ time frame 15 นาที แล้วก็ ท่อนนี้ เรามองเป็นเป้าชุดขู่ของ H1 เนาะก็คือจากตรงนี้คือจากข้างล่างเนี่ยมันมีสัญญาณ bullish div ซึ่งเรามองว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอ bullish div แล้วมัน break out ขึ้นมาเรามองเป็นต้นรอบถูกไหม เนี่ยจากตรงนี้ขึ้นมาจนสุดซอยท่อนนี้เนาะนี่ท่อนนี้แล้วก็ยิงยกoversold แล้วมันยก low นะแล้วก็ break out ขึ้นไปปั้งไอเนี่ยคือหัวขาขึ้นของชุด ตรงนี้เรามองเป็นชุดขู่หรือชุดที่2ชุดที่2ของ time frame 1ชั่วโมงแล้วจากท่อนนี้ปึ๊กปึ๊กปึ๊กแล้วก็ break out ปั้งตรงนี้คืออะไรฮะคือ hidden bull ของ time frame 30 นาทีชุดนี้นี่ เพราะนั้นเราจะวัดชุดนี้1ชุดนี้2แล้วก็ชุดนี้3นี่ประมาณนี้ ไปกันต่อไปกันต่อดูชุดที่1ก่อนชุดที่1ก็คือท่อนนี้ เห็นไหมเล่นไปจนสุดซอยตรงนี้แล้วก็เกิดการ break out ขึ้นไปแสดงว่าชุดนี้เล่นจบไปแล้วแล้วก็ชุดคู่ชุดที่1ก็คือท่อนนี้ target ถัดไปอยู่ที่3998มันจะไป cluster กับ day ชุดหลังพอดีนะ นี่3998ตีโซนไว้ก่อน3998ตรงนี้เป็นเป้า3998.61 .61 เดี๋ยวขอเป็นตัวเลข exactly แล้วกันเอาแบบเป๊ะๆเลย high ตรงนี้คือ 3871.74 3871.74 low ตรงนี้คือ 3793.21 3793.21 นี่ 3998.80 เป้าหมายเนาะ 21.8 ที่เป็นเรามองเป็นแนวต้านที่แข็งแรงนะ 3998.80 แล้วหัวขาขึ้นของ M30 เนี่ยที่เกิดการ break out จากตรงนี้ขึ้นมา ขอเป็นสีดำแล้วกันเห็นชัดหน่อย high ตรงนี้คือ 3896.85 3896.85 low ตรงนี้คือ 3819.42 โอ้โห นี่เป้า bull div อยู่ที่ 3974 พอดีเป๊ะเลย แต่เนื่องจากว่าเราเห็นสัญญาณนี่คือ time frame 1 ชั่วโมงนะ เราเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันคือ hidden ไงเลยมองว่ามันจะขึ้นต่อไปหา target โซนบนนะ แล้วก็ไกลๆก็คือนู่นเลย 3402 อ่ะ3 เอ้4022 อ่ะเป้าหมายถัดไปของหัวสวิงชุดนี้นะ ไปดูที่ 15 นาที โอ้โห แนวต้านนะผมมองว่าวันนี้มันจะไป 39 3998 นะ3998 เป็นเป้าของ H1 พอดีอ่ะเราเพราะว่า time frame day เนี่ยมันก็อยู่ใกล้ๆกันที่ 3991 เนาะ เราจะใช้ 3998 เป็นแนวต้านของวันนี้ 3998 แล้วตรงนี้เราก็ขยับขยับขึ้นไปเป็น 399 3993อ่ะขยับไปที่ time frame 15 นาที 15 นาที โอ้โห นี่แน่ เราก็ใช้ตรงเนี้ย3964 มันคือเป้าสุดซอยถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจะใช้ low ท่อนนี้เนี่ย 3961 3961 ท่อนนี้เป็นหัว swing low 3961.01 3961.01 เป็นหัว swing low นะ หลุดท่อนนี้ลงมาก็มีโอกาสที่มันจะย่อพักฐานให้เห็น ถ้ามันไป new high ไปเรื่อยๆเนี่ยก็ยังมีbear div ยังไงมันก็จะค้างย่อค้างย่อค้างย่อให้เห็นอยู่แหละ มันก็มี room ในการทำกำไรอยู่ ประเด็นคือราคาของวันนี้เนี่ยไม่ควรหลุดท่อนนี้นะที่เป็น oversold ก่อนหน้าคือตรงนี้ 3922 เพราะฉะนั้นเราจะใช้ 3922 ตรงนี้เป็นแนว stop loss กรณีที่เราเล่นย่อ buy กลยุทธ์หลักยังคงเป็นย่อ buy นะ เพราะว่า H1 มันยังค้างการย่ออยู่หนึ่งเที่ยว นี่ 3922.40 3922.40 เป็นแนว stop loss แล้วหัวสวิงอยู่ตรงนี้อ่ะแล้วก็แนวต้านของวันนี้อยู่ที่ตรงนี้ 3993 แนวต้านถัดไป สุดซอยชุดหลัง สุดซอย day ชุดหลัง 3998 ก็คือ 261.8 ของ H1 ชุดขู่เนาะนี่ 261.8 ชุดขู่ คือชุดถัดไปของเขานั่นแหละ ชุดขู่ H1 นี่คือแนวต้านนี่คือหลุดตรงนี้ลงมาเรามองย่อย่อได้ถึงเท่าไหร่ย่อได้ถึงเท่าไหร่ เราก็วัดจากหัวสวิงนี่ถ้ายิ่งถ้าหลุดตรงนี้ลงมาด้วยนะ ย่อได้ถึงเท่าไหร่เนี่ยถ้าไปถึงตรงนี้ก็ 3933 แต่ถ้าหลุดตรงนี้เลย ก็มองที่ 3943 เดี๋ยวขอดูเช็คแนว volume นะ นี่ เห็น <coughs> ไหม นี่ volume มันอยู่ชุดล่างตรงนี้ 3936 แล้วแนว FVG อยู่โซนนี้ นี่ตรงนี้เนาะเป็น demand zone เราใช้โซนนี้แหละ เราใช้โซนนี้แหละนี่ 3940 3940 แนวรับวันนี้นะ 3940 จนถึง 3935 ซึ่งเป็นแนว volume ชุดล่างนะ 3935 วันนี้เป็นแนวรับโอเคหลุด 3922 นี้ไม่สวยละนี่หลุด 3922 ไม่สวยละยิ่งถ้า confirm หลุดตรง 3957 ลงมาเนี่ยโหย่อได้ทันทีเลย อ่ะเป้าหมายวันนี้ประมาณนี้กรอบแนวรับแนวต้านอาจจะกว้างนะดูแล้วอาจจะกว้างก็คือจาก low นี่เทียบจากเป้าหมายในการลงเทียบกับ high ก็ประมาณสัก50เหรียญ50เหรียญถือว่าเยอะอยู่นะ ดูจาก RS ดูจาก Oversold มีท่อนไหนบ้างเราดูเราวัดจากทวิงชุดหลังสุดตรงนี้แล้วกัน ท่อนนี้ที่เป็น Hidden Bull เนาะ เนี่ย3987ผมขยับมาเลยแล้วกัน3987จนถึง3992 3987ผมลบนะตรงนี้3987จนถึง3992เป็นแนวต้านโอเค เรามองเป็น แนวต้านของ15นาทีนะแต่ว่าของ1ชั่วโมงก็อยู่ที่3998ให้จำไว้ตรงนี้ ส่วนแนว stop loss เราอาจจะขยับข้างบนนะกรณีที่เราเล่นเด้ง sell จากข้างบนนะเราก็อาจจะใช้ 4002 4002นะกันเนื่องจากว่าถ้ามันเป็นกรอบ volatile ประมาณนี้นะ low เมื่อเช้าอยู่ตรงไหน low เมื่อเช้าอยู่ท่อนนี้นี่ low เมื่อเช้าคือท่อนนี้ ตอน8นาฬิกาอยู่ที่3956คือถ้าท่อนนี้วิ่งขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันจะวิ่ง35เหรียญถ้าวิ่งขึ้นไปแตะ stop loss ก็45เหรียญแต่ในทางกลับกันถ้ามันวิ่งจากท่อนนี้ชนข้างบนแล้ววิ่งลงมาถึงข้างล่างเล่นกันในกรอบประมาณสัก 45-50 เหรียญถือว่าสมเหตุสมผลเนาะ โอเคมองขึ้นต่อนะไปชนแถวๆแนวต้านที่3987 3992ในทางกลับกันถ้าวกหลุดลงมา3961เราก็หาจังหวะในการเด้งหาจังหวะในการ sell ตรงนี้ลงมาพักฐานของ time frame 1ชั่วโมง1เที่ยวพร้อมกับลงมาพักฐานแถวๆโซน volume ชุดนี้เนาะก็มอง scenario ก็คือถ้าไม่มีการวกก็คือขึ้นไปชนแนวต้านแล้วก็ย่อเนี่ยดูให้เช็ค3906ตรงนี้แหละจุดหมุนของตรงนี้ก่อนถ้าย่อตรงนี้แล้วมีการดีดขึ้นมาวกกลับมาหลุดรอบหลังก็นี่แหละมองลงต่อหา target โซนล่างในทางกลับกันถ้ามันลงเลยแล้วฟุบลงมาข้างล่างหาจังหวะในการย่อ buy จากข้างล่างตรงนี้แหละเพื่อขึ้นต่อไปหา target ถัดไปของ time frame 1ชั่วโมงเนาะโอเคแผนทองคำรอบกลางวันประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวผมรับเบอร์ตัวอักษรแล้วก็ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มเนาะโอเคครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ